อยากชวนเธอ มานะเออมาเรียนด้วยกัน สายอาชีพอาชีวสัมพันธ์ อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง อบอุ่นจริงใจ เป็นมิตรไมตรีมีอาชีพติดตัว
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ นักศึกษาทุกคนวันนี้เราพบกันในรูปแบบของการสอนออนไลน์ การเรียนออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้อาจารย์จะสอนเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปหรือ ทบทวนในสิ่งที่พวกเราได้ทำมาเมื่อสักครู่นะคะโอ้ไม่ใช่สิเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ในรายวิชากิจกรรมองค์การนักวิชาชีพนะคะ เราฟังเพลงไปก่อนนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอาจารย์เตรียมก่อนนะ อ่ะทีนี้นะคะสำหรับวิชากิจกรรมองค์การวิชาชีพนะคะเราจะเรียนในบทนี้หรือว่าเราจะเรียนในเล่มนี้เราจะเรียนอยู่ทั้งหมดเจ็ดเรื่องนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ก็จะสอนเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกิจกรรมองค์กรวิชาชีพนะคะวันนี้นั่นเองเนาะ ส่วนหน่วยที่สองเราจะเรียนเกี่ยวกับระเบียบสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะคะว่าด้วยองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยอันนี้คือหน่วยที่สองเนาะหน่วยที่สามเราจะเรียนเกี่ยวกับการวางแผนโครงการและการประเมินผลโครงการนะคะอันนี้หน่วยที่สามนะคะส่วนหน่วยที่สี่นะหน่วยที่สี่เราจะเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตองค์กรชุมชนและสังคมนะคะอันนี้หน่วยที่สี่เนาะสำหรับ หน่วยที่ห้านะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับกระบวนการการ กระบวนการกลุ่มและการเป็นผู้นำนะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับว่าเราทำงานกลุ่มเราจะทำยังไงถ้าเรามีความเป็นผู้นำถ้าเราเป็นผู้นำในอนาคตข้างหน้าเราจะทำตัวยังไงนะคะเราจะปฏิบัติยังไงเนาะทีนี้หน่วยที่ ไปถึงถึงหน่วยที่ไหนแล้วหน่วยที่ห้าเนาะต่อไปหน่วยที่หกหน่วยที่หกเราจะเรียนเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์นะคะเรามารู้ว่า ความรู้ที่เกี่ยวกับชาติเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับวิชากิจกรรมองค์การวิชาชีพยังไงนะคะเราจะได้เรียนรู้ในหน่วยที่หกกันนะ อ่ะหน่วยสุดท้ายที่เราจะเรียนในในเทอมนี้นะคะในวิชากิจกรรมองค์การวิชาชีพก็คือ ตัวอย่างโครงการในการจัดกิจกรรม นะคะตัวอย่างในโครงการในการจัดกิจกรรมเดี๋ยวจะได้เรียนอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้เนาะเราจะเรียนเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกิจกรรมองค์การนะคะความรู้ที่เกี่ยวกับกิจกรรมองค์การแล้วก็จะเป็นการทบทวนที่อาจารย์ให้นักศึกษาทุกคนไปจดไว้แล้วนะคะทีนี้ สำหรับสัปดาห์นี้คลิปที่อาจารย์ส่งให้นะคะคลิปที่อาจารย์ส่งให้อยากให้ทุกคน จดเลคเชอร์ตามที่อาจารย์ได้อธิบายนะคะแล้วอาจารย์ก็จะขึ้นสไลด์ข้างหลังให้นะคะอืมทุกคนพอเข้าใจเนาะเตรียมสมุดปาก อ่ะมาถึงหน่วย หน่วยที่หนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ต่อเมื่อสักครู่นะคะความรู้ทั่วไปที่เกี่ยวกับกิจกรรมองค์การวิชาชีพนะความรู้ทั่วไปนี้ก็คือ ในปัจจุบันเนี่ยการที่ประเทศไทยได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติการศึกษา แห่งชาติเมื่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะซึ่งเป็น พระราชบัญญัติที่เน้นการปฏิรูปการศึกษาของประเทศไทยทั้งด้านการบริหารการจัดการเรียนการสอนโดยที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็หรือเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเองนะคะ และวิชานี้ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับทางด้านความถนัดความสนใจที่จะได้รับการบริการการศึกษานะคะหรือเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้เรียนได้ ปฏิบัติหรือทำกิจกรรมในสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วก็สิ่งที่ตัวเองสนใจนะคะจากการศึกษา จากรัฐบาลนะคะจากรัฐอย่างมีคุณภาพนั่นเองนะคะ วันนี้อาจารย์ก็อยู่บ้านนะคะได้สอนออนไลน์พวกเราอยู่ที่บ้านนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะตอนนี้ก็ระบาดหนักมากฝากพวกเราทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อ่ะทีนี้สมุดพร้อมนะคะจดเลคเชอร์ไปด้วยตามที่อาจารย์อธิบายนะคะใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะหลังจากที่ เสร็จคลิปเสร็จแล้วเราสามารถคอมเมนต์หรือทักส่วนตัวหาอาจารย์ได้นะคะต่อมาเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายขององค์กร อ่ะความหมายขององค์กรสิ่งที่เรารู้อันดับแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือองค์การนะคะ องค์การตัวนี้ก็คือเป็นระบบสังคมที่เกิดจากการรวมตัวตั้งแต่บุคคลสองคนขึ้นไปนะคะตั้งแต่บุคคลสองคนขึ้นไปที่ตัดสินใจ เข้าร่วมมือและปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันนะคะกับสภาพแวดล้อมภายนอกหรือการทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งตั้งแต่บุคคลสองคนขึ้นไปนั่นเองนะคะ กิจกรรมนี้นะคะทำขึ้นมาเพื่อให้มีขอบเขตที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ทำเพื่อที่งานที่เราทำสามารถบรรลุตามเป้าหมายนะคะ
แม่ แม่ได้ยินเสียงอะไรไหม
อ๋อตอนนี้ก็มีลูกอาจารย์แทรกเข้ามานะคะ ตอนนี้พวกเราก็ไม่เป็นไรเนาะ ฟังอาจารย์ไปด้วยนะคะแล้วก็จะอาจจะได้ยินเสียงเล็กๆๆเข้ามานะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาก็คือ ความหมายของกิจกรรมนะคะ เรามารู้แล้วก็จดไปด้วยนะคะ เผื่อวันนี้ข้อสอบนะ ทุกอย่างที่อาจารย์สอนบนวิดีทัศน์วิดีโอตัวนี้ก็จะเป็นข้อสอบทั้งหมดเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่อาจารย์ให้พวกเราจดในวันนั้นเนาะสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะคะ อ่ะนะคะ ต่อมานะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของกิจกรรมนักเรียน ทำไมเราต้องเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมนักเรียน เพราะกิจกรรมนักเรียนคือเป้าหมายกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำนั่นเองนะคะ กิจกรรมนักเรียนหมายถึงกิจกรรมด้านต่างๆ ที่นักเรียนจัดทำขึ้น ภายใต้การดูแลของครูที่ปรึกษานะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมนะคะ รวมทั้งการมีวินัย คุณธรรม สติปัญญานะคะ โดยที่นักเรียนเข้าร่วมต้องเป็นไปได้วย โดยที่นักเรียนที่เข้าร่วมเนี้ยต้องเข้าร่วมด้วยความเต็มใจไม่บังคับ และไม่มีคะแนนมาเกี่ยวข้อง นี่คือกิจกรรมนักเรียนนะคะ ทีนี้เรามาดูสไลด์ต่อไปนะคะ ที่อาจารย์จะอธิบายให้ฟังเนาะวันนั้นที่ได้จดแล้วนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับคุณธรรมอันพึงประสงค์ของนักเรียน ทีนี้คุณธรรมอันพึงประสงค์ก็คือ คุณธรรมที่พึงประสงค์ของผู้เรียนในการจัดทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งของกิจกรรมนักเรียนนักศึกษานะคะ ตามแผนยุทธศาสตร์ นโยบายทาง นะคะ นโยบายทางสถานศึกษาหรือเขาเรียกว่า สาม ดี นะคะจำได้ไหมคะที่อาจารย์ให้เขียน สาม ดี วันนั้น สาม ดี มีอะไรบ้างนะคะ สาม ดี D D ตัวที่หนึ่งนะคะก็คือด้านประชาธิปไตยจำได้ไหมคะ เปิดสมุดขึ้นมาเลยนะคะ ที่เราเขียนวันนั้นนะคะ ด้านประชาธิปไตยนะ D ตัวที่หนึ่ง D ตัวที่สองก็คือด้านคุณธรรมความเป็นไทยนะคะ D ตัวที่สามก็คือด้านห่างไกลยาเสพติดอ่ะทีนี้เราจะรู้เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะว่า D แต่ละแต่ละตัว สาม ดี เป็นยังไงมีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้มารู้จัก D ตัวที่หนึ่ง ดี หนึ่งก็คือด้านประชาธิปไตย ด้านประชาธิปไตยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ กลยุทธ์ด้วยกันนะคะ สี่ กลยุทธ์นี้เราจะทำเกี่ยวกับกิจกรรมหรือองค์การใดบ้าง หรือโครงการใดบ้างนั่นเองนะคะ มารู้จักหนึ่งเลย กลยุทธ์ที่หนึ่งนะคะก็คือ การเลือกตั้งนายกองค์การวิชาชีพนะคะ หรือก็คือนายกองค์การนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาในระดับสถานศึกษาในสถาบันศึกษาทั้งระดับภาคแล้วก็ระดับชาติ นี่ก็คือกลยุทธ์ที่หนึ่งนะคะ พวกเราเข้าใจไหมเดี๋ยวอธิบายที่หนึ่งนะคะ กลยุทธ์ที่สองก็คือส่งเสริมความรู้ด้านประชาธิปไตย นะคะ ส่งเสริมความรู้ด้านประชาธิปไตย กลยุทธ์ที่สาม จัดกิจกรรมรณรงค์เลือกตั้งนะคะ นี่คือกลยุทธ์ที่สามและมากลยุทธ์สุดท้ายกลยุทธ์ที่สี่ก็คือการสนับสนุนบุคลากรและสถานศึกษาให้อยู่ในการเลือกตั้งนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ D ตัวที่หนึ่ง ดี หนึ่งก็คือด้านประชาธิปไตย มุ่งหวังทางด้านกลยุทธ์สี่กลยุทธ์ด้วยกันนะคะ จะมาเน้นหนักหน่อยก็คือ ดี สอง เนาะ ดี สอง จะเป็นด้านคุณธรรมความเป็นไทย นะคะ
อ่ะทีนี้
จะมีทั้งหมดนะคะเมื่อสักครู่
เก้ากลยุทธ์ด้วยกัน
เนาะอาจารย์ก็พูดว่ายังไงนะ ดี สอง เนาะ ดี สอง ก็คือ ด้านคุณธรรมความเป็นไทยจะมีทั้งหมดกี่กลยุทธ์คะเก้ากลยุทธ์นะคะเก้ากลยุทธ์ก็จะหนักหน่อยนะจะมีอะไรบ้างหนึ่งกลยุทธ์ที่หนึ่งก็จะเป็นการจัดกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาทางชาติก็คือกิจกรรมสำคัญของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่นเองนี่คือกลยุทธ์ที่หนึ่งนะคะกลยุทธ์ที่สองก็คือการจัดกิจกรรมปรับพื้นฐานนะคะกิจกรรมปรับพื้นฐานเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะก็คือ D ตัวที่สอง D ตัวที่สองที่เป็นกลยุทธ์ที่สามคือการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมยังไงเดี๋ยวอธิบายทีนึงเนาะทีนี้ กลยุทธ์ที่สี่ก็คือ ให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของศาสนานะคะนี่ก็คือกลยุทธ์ที่สี่กลยุทธ์ที่ห้าก็คือจัดกิจกรรมส่งเสริมจิตอาสาพัฒนาสังคมนะคะตัวนี้ถือว่าสำคัญมากนะคะกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสังคมนะกลยุทธ์ตัวที่หกก็คือ การจัดกิจกรรมหนึ่งวัดหนึ่งวิทยาลัยจะจัดยังไงหนึ่งวัดหนึ่งวิทยาลัยเนาะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะคะ กลยุทธ์ที่เจ็ดอ่ะกลยุทธ์ที่เจ็ดแล้วนะคะของ ดี สอง ก็คือการจัดกิจกรรมพัฒนา จิตนะคะการเดี๋ยวเนาะ การจัดกิจกรรมพัฒนา วิชาชีพแล้วก็ความเป็นไทยนะคะตัวนี้ก็คือกิจกรรมพัฒนาวิชาชีพแล้วก็ความเป็นไทยนะ ทีนี้มา กลยุทธ์ที่แปดนะคะกลยุทธ์ที่แปดก็คือกลยุทธ์การจัดกิจกรรมเชิดชูคนดีของสังคมนะคะก็คือจัด กิจกรรมเชิดชูคนดีสี่สังคมนั่นเองนี่คือกลยุทธ์ที่แปดนะคะส่วนกลยุทธ์ที่เก้าก็จะเป็นจัดกิจกรรมศิษย์ดีเพราะมีครูอ่าตัวนี้ก็สำคัญนะคะพวกเราก็จะได้เรียนรู้ในสัปดาห์ถัดไปนะคะทีนี้มากลยุทธ์ที่สิบก็คือ จัดกิจกรรมคนดีสีอาชีวะนะคะอย่างพวกเราถือว่าเป็นอาชีวศึกษานั่นเองนะคะเราจะจะจัดกิจกรรมมันยังไงนะคะเราจะทำแบบไหนนะคะเราจะได้เรียนในหน่วยที่หกหน่วยที่เจ็ดนะคะตัวนี้ อ่ะทีนี้อาจจะเป็นขัดขัดติดติดขัดขัดนิดหน่อยนะคะเกี่ยวกับโทรศัพท์ของอาจารย์เนาะ อ่ะทีนี้มาดู D ตัวที่สาม ดี สาม นะคะ ดี สาม ในกลยุทธ์ สาม ดี นะคะ D ที่สามคืออะไรคะที่เราจดใส่สมุด D ที่สามก็คือด้านห่างไกลยาเสพติดอืม ตัวนี้ก็ถือว่าสำคัญมากนะคะด้านห่างไกลยาเสพติดเราจะจัดกิจกรรมอะไรเพื่อให้คนรุ่นใหม่เยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติดนะคะมาดูทีนี้กลยุทธ์ที่หนึ่ง จัดกิจกรรมรณรงค์และป้องกันยาเสพติดเนาะตัวนี้ก็ถือว่ายากหน่อยนะคะเหมือนจะง่ายแต่ก็ยากนะคะกิจกรรมรณรงค์และป้องกันยากลยุทธ์ที่สามก็คือการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ห่างไกลยาเสพติดเอ๊ะเราจะจัดยังไงให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติดตัวนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวนักเรียนด้วยนะคะกลุ่มเยาวชนไทยด้วยนะคะ กลยุทธ์ที่สี่ จัดกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติดอ่ะ กีฬาต้านยาเสพติดแน่อยู่แล้วแหละวัยรุ่นก็จะชอบเล่นกีฬานะคะแต่ทีนี้เราจะทำยังไงเราจะให้เขามามุ่งเน้นที่กีฬามากเราต้องทำไงคะใช้กีฬาที่เขาชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นกีฬาที่นิยมในปัจจุบันหรือกีฬาที่ไม่ค่อยนิยม ก็ถือว่าชื่นชอบเหมือนกันนะคะทีนี้กลยุทธ์ที่ห้าก็คือสนับสนุนและส่งเสริมนักเรียนนักศึกษาให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อ่ะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่จำเป็นจะต้องเป็นการเล่นกีฬานะคะอาจจะเป็นการทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้นะคะแบบนี้นะคะ ทีนี้ อ่ะ วันนั้นอาจารย์ให้ให้ทุกคนจดไปแล้วนะคะวันนี้อาจารย์ก็แต่งตัวสบายๆนะคะอยู่บ้านเนาะสอนออนไลน์อยู่บ้านพวกเราก็เรียนออนไลน์อยู่บ้านเหมือนกันใช่ไหมคะต่อมาเรามารู้จักแนวทางการปฏิบัติว่าด้วยการจัดกิจกรรมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยนะคะหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าวิชาอวทวิชาอวทอย่างนี้นะคะอวทก็คืออะไรนะคะองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ อ่ะ อวทนะคะอก็คือ องค์การ นะคะองค์การนะทีนี้วก็คือวิชาชีพนะคะทก็คือประเทศไทยรวมๆกันแล้วอวทก็คือองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะทีนี้ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยได้มีแผนพัฒนากิจกรรมซึ่งแต่ละกิจกรรมจะแบ่งออกเป็นสองเป้าหมายนะคะซึ่งแต่ละเป้าหมายนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าแผนพัฒนากิจกรรมซึ่งห้าแผนพัฒนากิจกรรมนี้มีอะไรบ้างนะคะเรามารู้จักเป้าหมายที่หนึ่งก่อนเลย เป้าหมายที่หนึ่งก็คือคนดีและมีความสุขนะคะ เราจะทำยังไงให้เราเป็นคนดีแล้วเรามีความสุขด้วย จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายต่อ นะคะ ต่อมาเป้าหมายที่สองก็คือเป้าหมายของคนเก่งและมีความสุขอ่ะในเมื่อเราดีแล้วเราก็ต้องเก่งใช่ไหมคะเราจะทำยังไงให้เรากลายเป็นคนเก่ง คนเก่งไม่ใช่คนที่ชนะเลิศคนเก่งคือคนที่ทำแล้วมีความสุขค่ะ อ่ะทีนี้เมื่อกี้เมื่อสักครู่อาจารย์ก็พูดถึงว่า แผนพัฒนากิจกรรมแผนพัฒนากิจกรรมจะมีสองเป้าหมายใช่ไหมคะเป้าหมายที่หนึ่งก็คือคนดีและมีความสุขส่วนเป้าหมายที่สองก็จะเป็นอะไรคะคนเก่งและมีความสุขทีนี้เรามารู้ ว่าคนดีและมีความสุขมีเป้าหมายยังไงบ้างนะคะคนดีและมีความสุขเราจะทำกิจกรรมอะไรให้เรารู้สึกว่าเราแหละคือคนดีคนหนึ่ง เราแหละคือผู้ที่สามารถช่วยสังคมได้คนหนึ่งแล้วก็มีความสุขด้วยนะคะทีนี้ <coughs> เป้าหมายที่หนึ่งว่าด้วยคนดีและมีความสุข <coughs> เดี๋ยวอาจารย์ขอทานน้ำก่อนแป๊บนึง <coughs> อ่ะทีนี้นะคะวันนี้ก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะคะไม่ค่อยสบายแต่กินกินน้ำเย็นเนาะอ่ะทีนี้มาดูต่อนะคะแผนพัฒนาทั้งห้าแผนนี้มีอะไรบ้างก็คือคนดีและมีความสุขมีแผนพัฒนาอะไรบ้างหนึ่งละ แผนพัฒนาเสริมสร้างบุคลิกภาพและความรับผิดชอบต่อสังคมอ่ะ เราจะมีอะไรบ้างที่เสริมสร้างบุคลิกภาพและ รับผิดชอบต่อสังคมนะคะมันก็จะมีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างประชาธิปไตยนะคะการ จัดกิจกรรมจิตอาสาการสร้างภาวะการเป็นผู้นำการจัดประกวดสุนทรภู่นะคะนี้ก็คือ เป้าหมายที่หนึ่งนะคะเป้าหมายที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเองนะคะเป้าหมายแต่ละเป้าหมายก็จะมี หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง อย่างนี้นะคะทีนี้เรามาดูว่าเป้าหมายที่หนึ่ง ข้อที่ หนึ่งจุดสอง นะคะเป้าหมายที่หนึ่งแผนที่ หนึ่งจุดสอง ตัวนี้ก็คือแผนส่งเสริมสุขภาพกีฬาและนันทนาการนะคะแผนส่งเสริมสุขภาพกีฬาและนันทนาการชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะก็ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆการประกวดร้องเพลงประกวดโฟล์กซองนะคะการพัฒนาจิตใจโครงการพัฒนาจิตใจแม้กระทั่งการพัฒนาคุณธรรมหรือโครงการคุณธรรมจริยธรรมนะคะพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนั่นเองนะคะนี่ก็คือ แผนที่ หนึ่งจุดสอง ทีนี้ แผนที่ หนึ่งจุดสาม นะคะ เดี๋ยวน้องอาจารย์หาก่อน อ่ะแผนที่ หนึ่งจุดสาม ก็จะเป็นแผนส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมส่งเสริมศาสนาศิลปะวัฒนธรรมก็จะเป็นการสร้างส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการประกวดมารยาทงามการประกวดดนตรีไทยนะคะนี่ก็คือเกี่ยวกับแผนที่ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทยนั่นเองนะคะ อืม แผนที่หนึ่งแผนที่สองอาจารย์เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเผื่อสับสนบ้าง อ่ะแผนต่อมานะคะก็คือแผนส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แผนส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรัชกาลที่เก้านะคะที่ได้สร้างไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นการ อ่านะคะแผนที่ สองจุดสี่ แผนที่ สองจุดสี่ เมื่อสักครู่อาจารย์ก็พูดไปมันติดติดขัดขัดๆนะคะก็ขอโทษนักศึกษาทุกคนด้วยนะคะแผนที่ สองจุดสี่ จะเป็นแผนพัฒนาความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการนะคะก็คือการทำกิจกรรมโครงการต่างๆเนี่ยหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมทักษะทางด้านภาษาไทยทักษะทางด้านภาษาต่างประเทศการตอบปัญหาทางวิชาการนะคะหรือโครงการในงานวิจัยต่างๆเราจะได้เรียนวิชาวิจัยนะคะก็จะมีโครงการต่างๆหรือแม้กระทั่งโครงการการสร้างความรู้ทางด้านอาเซียนนะคะอยู่นี้นั่นเองทีนี้ ในวิชานี้นะคะ วิชาจิตวิชากิจกรรมองค์การวิชาชีพ ตัวนี้ก็จะมีแผนพัฒนากิจกรรม เท่าไหร่คะ แผนพัฒนากิจกรรมแบ่งออกเป็นสองเป้าหมาย ซึ่งแต่ละเป้าหมายก็จะมีแผนพัฒนากิจกรรมห้าแผน อาจารย์ได้ให้พวกเราจดไปแล้วนะคะ อันนี้ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็จะแค่ทบทวนแล้วก็อธิบายว่าแต่ละแผนเป็นยังไงนะคะ ซึ่ง แผนพัฒนาเอ แผนพัฒนาทั้งห้าแผนเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งสองเป้าหมายอ่ะจำไว้ให้ดีนะคะ นี่ก็อาจารย์ก็จะสรุปนะคะ สั้นๆก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยไม่ใช่พูดผิดนะคะ แผนพัฒนากิจกรรมแต่ละกิจกรรมจะแบ่งออกเป็นเท่าไหร่คะสองเป้าหมาย ซึ่งแต่ละเป้าหมายจะมีแผนพัฒนากิจกรรมเท่าไหร่คะ ห้าแผนนะคะ ซึ่งแต่ละแผนก็จะมี หนึ่งละเป้าหมายที่หนึ่งเป้าหมายที่หนึ่งแผนอะไรครับเป้าหมายที่หนึ่งก็คือคนดีและมีความสุขนะคะ เป้าหมายที่สองคนเก่งและมีความสุขจำง่ายๆหนึ่งดีสองเก่งนะคะตัวนี้เนาะ ทีนี้นะคะสำหรับแนวทางการปฏิบัติที่ว่าด้วยกิจกรรมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยนะคะ นี้ก็จะเป็นกิจกรรมหลักในการจัดกิจกรรมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ที่ให้องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับสถานศึกษาระดับภาคหรือระดับชาติได้จัดกิจกรรมและองค์กรเพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนนะคะหรือเพื่อพัฒนาส่งเสริมหลักสูตรให้ดีและมีมาตรฐานยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้ก็จะเป็นการพัฒนาคุณภาพสมาชิกนะคะโดยการกำหนดการจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆนะคะทีนี้สำหรับวันนี้นะคะอาจารย์มีงาน งานทิ้งท้ายไว้ด้วย งานหนึ่งงาน นะคะงานหนึ่งงานให้เราทำใส่สมุดนะคะเป็นแบบทดสอบ เป็นแบบทดสอบฟังดีๆนะคะหนึ่ง ให้นักศึกษายกตัวอย่างโครงการหรือกิจกรรมที่เข้าข่ายกับกลยุทธ์ สาม ดี จำได้ไหมคะกลยุทธ์ สาม ดี นะคะกลยุทธ์ สาม ดี ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ให้ยกตัวอย่างโครงการอะไรก็ได้ขึ้นมา ทำใส่สมุดแล้วส่งภายในอาทิตย์นี้ นะคะแล้วส่งเลยนะคะอย่ากองงานไว้เข้าใจว่าทุกคนมีการบ้านมีแบบฝึกหัดมีอะไรต่างๆมากมายแต่ละรายวิชาแต่ละแต่ละรายวิชาที่มอบหมายแบบฝึกหัดให้ก็คือการทบทวนนะคะจำได้ไหมอาจารย์พูดว่าอะไรเมื่อกี้ แบบทดสอบของเรานะคะก็คือให้นักศึกษาทุกคนยกตัวอย่าง ตัวตัวอย่างโครงการหรือตัวอย่างกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เข้าข่ายกับกลยุทธ์ สาม ดี พวกเราเปิดไปดูในสมุดที่อาจารย์ให้เขียนกลยุทธ์ สาม ดี ดี ที่หนึ่ง <coughs> ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม มีอะไรบ้างแล้ว ดี หนึ่ง จะมีย่อยๆลงมาแล้วย่อยๆลงมาให้ยกตัวอย่าง นะคะให้ยกตัวอย่างว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟัง อ่ะ ดี หนึ่ง ด้านประชาธิปไตยนะคะ สมมติว่า ดี หนึ่ง ด้านประชาธิปไตยกลยุทธ์ที่หนึ่งก็คือการเลือกตั้ง การเลือกตั้งนะคะ เลือกตั้งนายกองค์การนักวิชาชีพในนักวิชาชีพ องค์การนักเรียนนักศึกษา ก็ให้เราเขียนว่าตัวอย่างเลือกตั้งนายกอบท ในสถานศึกษาอย่างนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างที่อาจารย์อธิบายให้ฟังนะคะ ก็คือให้ยกตัวอย่าง หนึ่งโครงการที่เข้าข่ายกับ กลยุทธ์ สาม ดี กลยุทธ์ สาม ดี ดี หนึ่ง มีอะไรบ้าง ดี สอง มีอะไรบ้าง ดี สาม มีอะไรบ้าง ซึ่งอะไรบ้างแต่ละ ดี ให้เราเขียนชื่อโครงการหรือกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา สามารถหาได้จากอินเทอร์เน็ต หรือสอบถามก็ได้ หรือถ้าใครที่รู้ที่อาจารย์อธิบายเมื่อสักครู่พอเข้าใจก็ทำได้เลยนะคะ ทำใส่สมุดแล้วก็ส่งในห้องกลุ่มของเราเหมือนเหมือนสิ่งที่ผ่านมาที่ได้ทำกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะสำหรับอาทิตย์หน้าเราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า อาจารย์จะสอนลึกเข้าไปเกี่ยวกับโครงการแต่ละโครงการว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะยกตัวอย่างโครงการให้ฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่วันพุธหน้าเวลาเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อยากชวนเธอ มานะเออมาเรียนด้วยกัน สายอาชีพอาชีวสัมพันธ์อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง อบอุ่นจริงใจ เป็นมิตรไมตรีมีอาชีพติดตัว อยากให้น้องน้อง มองถึงความก้าวหน้า สายอาชีพ